ฮึบ up and down เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่งดูรอบๆก่อน เมื่อ part ที่แล้วโดนหนีบ part นี้กูจะไม่ยอมรอบที่สองแล้ว สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Stranded Deep นะครับกับ part ที่สามกันแล้วนะครับสามนะครับสามเหรอสี่แล้วสี่แล้วนะครับ part ที่สี่แล้ว แล้วก็จากเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยเราก็นี่เลยทำบ้านแล้วด้วยเป็นบ้านหลังเบิ่มๆนะครับแบบเบิ่มๆเบิ่มเลยแถมฆ่าบักจอร์จไปนี่ไปสามตัวนะครับเป็น part ที่เรียกได้ว่าดูเดือด <laughs> ดูเดือดบอกเลยปราบทีเดียวสามตัวครับแถมไอ้เกาะเกาะนี้เนี่ย ผมก็ค้นไม่หมดแล้วนะเพราะฉะนั้นเราจะไปค้นที่เกาะอื่นต่อกันบ้างแล้วนะครับโดยการใช่ครับผมจะสร้างเรือเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมมีเรือยางอยู่ครับแต่ว่ามันมันกากเกินเนี่ยมันกาก <laughs> มันกากเกินบรรยายเพราะงั้นผมเลยว่า จะต้องทำเรือใบแล้วจะได้แบบเล่นไปแบบติดจรวด แบบ high speed แต่ก่อนจะไปนั้นเราต้องเตรียมพร้อมก่อนอย่างเช่นเตรียมน้ำน้ำนะครับน้ำดื่มไว้ก่อนด้วยก็ดีนะ เพราะว่าไปเกาะอื่นนี่มันอาจจะเอ้ยคุณจะดื่มทำไม เก็บไว้สิ เออ แล้วอาหารล่ะขอดูก่อน อาหารไม่มีครับเกลี้ยงแล้ว เอาแล้วยังไงดี อาหารหมดแล้วผมว่าถ้างั้นเราคงต้องใช้เสบียงฉุกเฉินแล้วสินะ นั่นไงมันยืนอยู่ <laughs> เสบียงฉุกเฉินลอยอยู่กลางอากาศด้วยโอ้โหท่าทางจะง่ายอ้าว มันหินหรอกเหรอ นึกว่าลอยอยู่กลางอากาศ งั้นก็ช่างมันไม่เป็นไร อาหารน่ะหาง่ายแต่น้ำดื่มนะสิถ้าเราไปที่เกาะอื่นแล้วก็ดื่มแต่น้ำมะพร้าวนี่บอกเลยว่าพุ่งครับน้ำพุ่งหรือเปล่าขี้พุ่งแล้วก็ดื่มน้ำมะพร้าวมากๆเนี่ยนะ เพราะงั้นผมเลยคิดว่าจะสร้างกระติกน้ำก่อนแล้วก็เอ่อเอาน้ำไปด้วยแต่ว่าบังเอิญว่าไอ้กระติกน้ำเนี่ยเรายังทำไม่ได้เพราะว่าเราต้องทำเตาหลอมก่อนนะครับเอ้ยถ้าเกิดจะให้พูดเอาไว้ถูกเนี่ยก็คือเราทำได้เรามันจะเป็นกระติกน้ำแบบธรรมดาก็คือเติมน้ำเนี่ยได้ แค่สองอึกนะสองอึกอึกแล้วก็หมดแล้วนะครับเป็นลูกมะพร้าวบ้าอะไรก็ไม่รู้เติมน้ำได้แค่สองอึก <laughs> ดื่มปุ๊บเกลี้ยงปั๊บเลย นะซึ่งเราไม่อยากคราฟนะครับเราจะคราฟไอ้นี่ครับเป็นกระติกน้ำแบบดินเผานะเติมน้ำได้ถึงสี่อึกนะครับอึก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 แล้วก็อ้วกแตกนะ เพราะว่ามีเศษดินติดอยู่ด้วยมันไม่ใช่ครับ <laughs> งั้น นะมันจะดื่มน้ำได้เยอะกว่านะครับแต่ว่าบังเอิญว่าไอ้ไหเนี่ยนะแล้วก็ใช้หนังสัตว์ก็ได้นะในการทำเติมได้สามอึก แต่ไม่เอาแต่เราจะเอาไอ้นี่เลยสี่อึก นะ ซึ่งมันต้องใช้ไอ้นี่เตาหลอมแล้วก็ดินเหนียวด้วยสอง ส่วนเตาหลอมนี่ก็เอ่อครับลำบากอยู่นะผมต้องทำที่ปั้นดินเหนียวอีกด้วยนะครับรวมๆแล้วก็คืองานหยาบ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจำเป็นจริงๆเนี่ยผมจะคราฟเอ่อ เป็นกระติกหนังแล้วกันนะแต่ว่าถ้าเกิดไม่จำเป็นเนี่ยผมก็จะ craft เป็นกระติกไหเลยทีเดียวนะฮะโอเคงั้น part นี้เนี่ยเดี๋ยวเรามา craft เรือกันเลยละกัน นะครับเราก็ไปฟาร์มลูกกระโปงเป็ดมาได้แล้วด้วยนี่ไง มีสามลูกสี่ลูกแล้วก็ craft เชือกด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่โอ้โห ใบกัญชาหมดเลยทีเดียวครับเชือกทีโคตรผ่านงบมาบอกเลย แต่ว่ามันจำเป็น แล้วก็ เออค้อนด้วยนี่หว่า เรายังไม่มีค้อนเอาละมาเดี๋ยวครับเรือก่อน เรือจ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร คุยนี่ผมเห็นแล้วแบบ เดี๋ยวรอก่อน รอพี่ครับเรือแล้วก็หาของเอาเยอะๆก่อนเดี๋ยวผมไปล่าแน่นอนนี่ครับฐานมาแล้วแล้วก็ครับแพนะครับครับไอ้ส่วนแพติดด้านบนเนี่ยนะซึ่งโอ้ เฮ้ยไม้ไอ้นี่เลยก็ได้ไม้แพลงเนี่ยใช้แค่สองเอง เรามีเท่าไหร่นะรู้สึกเรามีประมาณสามหรือสองนี่แหละตอนไอ้ตอนนี้เนี่ยเราจะ craft แค่หนึ่งก่อนนะทำไมเหรอพวกแพกูจน <laughs> ผมไม่มีแพแพจนมากอ้าวไม้มีอยู่สองด้วยว่ะ เออต่อให้อยากจะ craft เพิ่มก็เหอะ craft เพิ่มไม่ได้ ไม่ตัวเรา craft ด้วยไม้ stick ธรรมดาก็ได้นะแต่ว่ามันแบบมันครูคระครับมันครูคระมันไม่เรียบ มันไม่สวยงาม เราจะเอาแบบสวยงามด้วยแล้วก็เล่นได้ด้วย แล้วก็ต้อง craft ไอ้นี่ด้วยครับที่ทอดสมอเรือกับเรือใบแล้วก็หางเสือเรือสามอันเนี้ยต้อง craft ครับเพราะถ้าเกิดเราไม่ craft ที่ทอดสมอเรือเนี่ยเรือเราจะแล่นหายไปเลยนะเพราะว่าเราจะไม่สามารถเอามาถ่วงเรือได้ตอนที่เราจอดอยู่กลางทะเลนะ หรือถ้าเกิดเราไม่มีเรือใบนี่ไอ้นี่ชิบหายเลยครับลอยอยู่กับไอ้จอร์ดแน่นอนนะเป็นเพื่อนคุยกันได้เลยเพราะงั้นเราต้องมีเรือใบแน่นอนอยู่แล้วส่วนหางเสือเรือนี่ก็ต้อง craft เพื่อบังคับทิศทางเรือนะจำเป็นเหมือนกัน ถ้าเกิดคุณไม่อยากที่จะแบบว่าเล่นเรือแล้วก็ต้องลงน้ำแล้วก็หมุนเรือเองอะนะ เพื่อเป็นการบังคับทิศทางซึ่งมันลำบากใช่ไหมล่ะก็ต้องมีหางเสือเรือนะครับ บังเอิญว่าไอ้นี่ต้องใช้ผ้าก๊อตหนึ่งไอ้นี่ก็ต้องใช้หนึ่งแต่ว่าถ้าใช้ดีเนี่ย ต้อง craft ไอ้นี่ด้วยครับ เป็นหลังคาที่กันแดด นะแต่ว่าไอ้นี่มันดูหรูเกินไปครับเดี๋ยวเราค่อยเราค่อย craft ก่อนเพราะตอนนี้แพเราเล็กเกินแค่ติดเรือใบแม่งก็เต็มเลย <laughs> จะ craft เพิ่มอีกนี่ก็ชิบหายพอดีครับเอาไปติดตรงไหนแล้วนั่นหลังคาเพราะงั้นแอเดี๋ยวฟาร์มเชือกแป๊บนะต้องใช้เชือกเยอะ เฮ้ยนี่ไงมีหัวมันด้วยไอ้นี่แหละใช้ทำน้ำมันได้แต่แบบว่ายังไม่มีถังน้ำมันเลย แล้วเครื่องกรองก็ยังไม่มี และ part นี้เป้าหมายหลักสูงสุดของเราก็คือถังน้ำมันนั่นเองครับแต่ว่าต้องมีสองถังด้วยนะเพราะว่าหนึ่งถังเนี่ยมันมันได้แค่ craft มันได้แค่ craft เอ่อที่กรองน้ำมันเฉยๆนะครับแต่ว่ามันยังไม่สามารถตักได้นะมันต้องมีถังน้ำมันใช้ในการตักอีกด้วยเพราะฉะนั้นเราเจอแค่หนึ่งเนี่ยเป้าหมายก็ยังไม่ลุล่วงนะครับเราต้องมีสองนะมีสองเพราะเรามีสองถึงรวมกันเป็นหนึ่งได้ยัดโดโคตรคม คมบาดลึกมาจากดราก้อนบอลเวอร์ชันหนังครับ ถึงจะเป็นหนังห่วยก็ มาแต่เชือกหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยมีแค่สามต้นเอง ทำไมน้อยจังวะเนี่ยตอนแรกผมว่ามันมีสักสักสองสามต้นอะไรเงี้ยอ่ะก็ ต่ำแล้วนี่ มีสักสี่อะไรเงี้ยนะสักสี่ต้น <laughs> สักสี่เพิ่มก็อีก มันมีแค่สามต้นครับไอ้เกาะนี้เนี่ยโอ้อะไรกันแกทำให้ฉันผิดหวัง ไอ้เกาะอุ้ยอุ้ยงู วอนวอนวอนนี่เนี่ยไอ้วอนนะบีสืบเออ เออเออ ตาย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหมูป่าไม่ก่อนเราจะขุนให้มันอ้วน แล้วก็รอเด็กทีหลัง ตอนนี้ฉันจะปล่อยแกไปก่อนนะสงูมากับพี่เสบียงฉุกเฉินอุ้ยขนลุกจังวะ ดูดิ นะครับหน้าเด็กอันเนี่ยเหมือนปลาไหลครับอ้าว ไปอยู่กับพี่เออใช่แล้วก็ใน patch patch ใหม่นี้เนี่ยเราต้องจำทิศทางเอาไว้ดีๆด้วยแล้วนะเพราะว่าใน patch ใหม่เนี่ยเกาะนะครับมีมากกว่าสิบกว่าเกาะคือสิบเกาะเนี่ยเป็นขั้นต่ำเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดหลงนี่ผมบอกเลยนะครับหาทางกลับบ้านไม่เจอแน่นอน <laughs> นะเพราะฉะนั้นเราต้องจำเกาะเอาไว้ดีๆด้วยไอ้นี่คือความลำบากในการ เล่นของ patch ใหม่นี้นะเพราะว่าเกาะมันเพิ่มขึ้นมาเยอะมาก เยอะมากครับเยอะมาก ข้อดีก็คือนั่นแหละมันทำให้เราเอ่อมีพื้นที่เนี่ยให้สำรวจมากขึ้นแต่ข้อเสียก็คือทำให้กูหลงไปเลยซึ่งจาก patch เก่าๆนี่กูก็หลงมากพอแล้วมึงมาเพิ่มเกาะอย่างงี้กูก็ตายเลยสิ อย่างเครียดกันเลยทีเดียวแต่ก็สำหรับผมนั่นล่ะเฮ้อนักเดินทางขั้นเทพแบบนี้เพิ่มเกาะขึ้นมาแล้วคิดว่าจะทำให้ฉันลำบากใจงั้นเหรอบอกเลยว่าใช่ ใช่กูพูดได้เต็มปากด้วยจะพยายามแล้วกัน <laughs> ถ้าเกิดถ้าเกิดเผลอหลงไปนะจะพยายามมาหาทางกลับบ้านให้เจอแล้วกันเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาคราฟไอ้นี่ก่อนนะครับเรือใบ นะครับใช้ไม้ซิกสองใช้เชือก หนึ่งแล้วก็ผ้าหนึ่งผ้าเรามีอยู่นะครับมีอยู่เยอะเลยรู้สึกว่าจะสี่หรือห้านี่แหละถ้าจะไม่ผิดในกล่องนี้หนึ่งในกล่องนู้นอีกสามสี่ถ้ามีสี่มีสี่ สี่ใบปัญหาคือไม้ครับกูตัดไม้จะหมดเกาะอยู่แล้วเนี่ยเอาไปสร้างบ้าน ต้องตัดเพิ่มอีกเหรอคือผมอยากจะเหลือต้นมะพร้าวเนี่ยเอาไว้ที่บ้านบ้างนะ กูอยากให้มีความสวยงามบนเกาะกูบ้างกูไม่อยากเหลือแค่หมูป่ากับปูแล้วก็งูเนี่ยอยากมีต้นไม้บ้าง ผมต้องตัดอีกแล้วอ่ะ ไม่อยากตัดเลยจริงๆนะแต่มันจำเป็นโทษที บอกตรงๆว่าทำไม่ได้ หากเจอให้ <coughs> ให้เลิกรัก กันไปว่าแต่จะเข้าไปนะอ๋อเรือใบ <laughs> สมองดีเลยครับโทษทีพอดีเล่นตีสอง ไม่รู้ทำไมผมคึกค่ำๆนะ ค่ำๆนี่จะดีดเลยครับ เหมือนจะลุกขึ้นไปเต้นเลยทีเดียวนี่แน่ ติดตรงนี้นี่คือทิศทางที่เราจะ กางใบเรือก็คือทางนี้ก็คือเอาด้านเนี้ยเป็นด้านหน้าเรือ นะครับ อ่ะติดเย้ เรียบร้อยแล้วก็ หางเสือเรือไอ้นี่จำเป็นมาก ถ้าไม่มีเราก็จะไม่สามารถบังคับทิศทางเรือได้ ส่วนไอ้ที่ทอดสมอเรือเนี่ยเอาจริงๆนะเราครับ เอ่อทีหลังสุดก็ได้ครับเพราะว่าเราสามารถลากเรือเนี่ยขึ้นมาบนบกเหมือนกับเรือยางก็ได้นะตอนที่เราถึงเกาะนะแต่ว่าผมว่ามีที่ทอดสมอเรือเนี่ยมันจะดีกว่ามันจะทำให้เราเนี่ย ไม่แบบว่าลืมตัว นะเผลอๆเราจอดปุ๊บแล้วเรารีบวิ่งขึ้นเกาะไปเลยเผลอๆแม่งไปแล้วเรือ <laughs> เรือแม่งล่องหายไปแล้วเพราะงั้นทำที่ทอดสมอเรือเลยด้วยก็ดีเอ๊ะ The Bat The Batman บินบนหัวผมเลย เอ็งนี่มันใจกล้านักจะขี่รถหัวฉันเลยเหรอ เสียงค้างคาวเต็มหัวเลยฮะ เดี๋ยวลอกกันเถอะ ติด ติดตรงนี้ติดไม่ได้ต้องเอาเรือไปล่องทะเลก่อนต้องอยู่ในน้ำก่อน นี่แน่ให้เรือมันชุ่มฉ่ำเออไปไกลแล้วไปไกลไปไกลเกินไปไกลเกิน เอ้ยติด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 เฮ้ยได้แล้วเอาขึ้นมา เดี๋ยวจอร์ดมันมาทวงมันมาทวงญาติญาติคืน โดยการพาเราเนี่ยไปพบญาติญาติมันนับอีกสามตัวตรงนั้น <laughs> เพราะงั้น ระวังนี่ไงค้างคาวเราสามารถเอาค้างคาวมากินได้นะครับ อืมแต่กูกลัวโควิดเหลือเกินไม่เอาดีกว่า เอ แล้วก็ทำไอ้หน้าน้ำที่ทอดสมอเรือใช้ไม้หนึ่งเชือกสี่ หินหกก้อนเลยเหรอมึงปล้นกูชัดๆบนเกาะนี้รวมกันแล้วมันไม่รู้จะถึงหรือเปล่าเนี่ย ผมว่าผมน่าจะฟาร์มหมดแล้วนะก้อนหินเนี่ย บนเกาะนี้ไม่น่าจะเหลือ หกก้อนเลยแหละ ขุดเลือดขุดเนี่ยเนาะ แบบว่า ฆ่าฉันให้ตายซิยังดีกว่า โคตรทรมาน หินหกก้อนผมว่ามันไม่น่ามีบนเกาะนี้ เพราะว่าผมน่าจะฟาร์มไปหมดแล้ว ไม่เหลือครับ มันไม่เหลือหรอก อุ้ยปูปูเออเอาปูด้วยก็ดีนี่แน่ล่า ทำอาหารเช้าพรุ่งนี้ก่อนออกเดินทางไปล่าไปล่าถังน้ำมัน เป้าหมายกูยิ่งใหญ่มากไปหาแค่ถังน้ำมันนี่แหละ เฮ้ยนี่แน่เก็บไว้เป็นเสบียงฉุกเฉินด้วยเฮ้ยหินมีกี่ก้อนเนี่ยสองสามสี่มีสี่ก้อนตรงนี้ สี่ก้อนเองเหรอ มันต้องใช้หกต้องหาอีกสองเออเดี๋ยวลองวิ่งหารอบๆเกาะดูแล้วกันว่าเจอหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่เจอก็ไปคับที่เกาะอื่นก็ได้ นี่แน่แร่เนื้อปู และเนื้องูมาด้วยเด็กถ้ากูจะตายไหมเนี่ย ผมไม่รู้ว่าแพทแพทใหม่เนี่ยเนี่ยเขาอาจจะแก้เรื่องของงูแล้วก็ได้นะครับเช่นกินกินเนื้องูแล้วติดพิษงูอะไรอย่างงี้ ถ้าเป็นงั้นจริงกู <laughs> ผมต้องโหลด save ใหม่ แต่ว่า เราสามารถแก้ได้โดยการกินยา antidote นะครับเป็นยาแก้พิษงูซึ่งผมจะไม่แบบว่าโหลด save ใหม่เพื่อให้ตัวเองเนี่ยมาสภาพร่างกายปกติหรอกนะคือถ้าเกิดเราแบบว่ามัวแต่ไปโหลด save ใหม่เพื่อแก้ไขความผิดพลาดแล้วเนี่ยมันเป็นการโกงเกินไปนะครับมันไม่ท้าทายมันไม่เฟี้ยวเงาะเช่นถ้าผมติดพิษงูเนี่ยแล้วผมสามารถโหลด save ได้เนี่ยผมจะไม่ทำนะครับ ใช่ผมจะไปทำตอนเล่นนอกรอบอ้าว ไม่ใช่นะ <laughs> ผมจะผมจะ craft ยานะครับเฮ้ยอีกหนึ่งก้อนนี่อีกก้อนเดียว อีกแค่ก้อนเดียว แล้วเข้าได้มาห้าก้อนแล้ว ฉันเชื่อนะบีหนึ่ง ว่านายต้องมีตัวตนอยู่บนเกาะนี้อีกตัวหนึ่ง อีกก้อน อีกก้อน ฉันขอแค่ก้อนเดียวเท่านั้น
Two hours later.
ไม่เจอเลย เจอแต่ลูกหมูป่า ไม่เจอก้อนหินครับ โอ้โห ก้อนเดียวก็ไม่ให้พี่เลยเหรอ ไปเดี๋ยวเราจะนอนเอ้ยต้องย่างเนื้อก่อนแล้วเดี๋ยวพอย่างเสร็จเนี่ยเดี๋ยวค่อยตื่นเช้าเราจะไปเลยนะครับไปล่องหาถังน้ำมันที่เกาะอื่นไปก้อนหิน แล้วเจอกันไฟฉายเอาไปครับเอาไปเอาไปเผื่อว่าที่เกาะอื่นเนี่ยเราไม่อาจเจอไฟฉายอีกแล้วมันมืดด้วยนะ มันต้องพกไปด้วยมีดทิ้งค้อนทิ้งผมไม่ได้จะไปสร้างบ้าน แล้วก็เออหอกเอาไปสักหนึ่งอันก็พอ หนึ่งอันก็พอ ทิ้งไปเลยหนึ่งสองสาม ส่วนปูเอามาแล่เนื้อ มาเลยไอ้น้อง เงียบ แล้วก็แขวนเนื้อนี่เนื้อสำรองเสร็จจุด <laughs> โอ้ คนรีบ ถูแบบกูหิวแล้ว โอเคครับจากนั้นก็รอให้เนื้อย่างเสร็จเอาละครับเราต้องดูเป้าหมายก่อนว่าจะไปเกาะไหนดี อืมผมว่านะ ผมว่าถ้าเกิดเราไปเกาะนู้นเนี่ยนะครับมันเป็นเกาะเล็กแต่ว่ามันมีเรือลำใหญ่ด้วยซึ่งเกาะเล็กๆเนี่ยมันมีอ่ามันจะมีไม้เยอะอยู่บนเกาะ นะครับแต่ว่าเชือกมันจะน้อยไง ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องการฟาร์มไม้ด้วยเพื่อที่จะมาต่อเป็นแพเรือเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นผมจะไปเกาะนู้นนะครับส่วนเกาะนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันคือตอนนี้เราต้องค่อยๆไปนะเพราะว่าถ้าเราแบบไปทียาวๆสามสี่เกาะเนี่ยชิบหายแน่นอนนะหลงแน่นอนนะครับเพราะงั้น เราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับไม่รีบไม่รีบอุ้ยตกใจ อุ้ยนี่ไงเสร็จแล้วดังปริ้งเลย เก็บ โอเค ดับไฟ ไปเลยเปลืองฟืนกินนี่แน่ กินเนื้องูกับเนื้อเอ่อปูนี่บอกเลยว่าปนกันมั่ว <laughs> บอกเลยว่าเราจะมาสุ่มกาชานะครับแต่เราต้องการเกลือเราไม่ต้องการแจ็คพอต นั่นก็คือเนื้องูนั่นเอง ใช่ครับ ไม่ต้องการกาชาโอเคนอน
Day two.
เดี๋ยวขอดูก่อน เตียงใช้อะไรบ้างนะเตียงผมก็อยากครับเหมือนกันครับ นี่ไงเตียง ใช้เชือกหนังสามแน่โอ้ยต้องฆ่าไอ้จอร์จถึงสามตัวถึงจะได้เชือกหนังมาสามนะ ตัวนึงได้มาหนึ่งชิ้นเอง นี่แล่นไปเลย ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ร้อนมาก แล้วแต่เช้าเช้าหน่อยนี่บอกเลยว่าแจกรีดกราดผิวไหมผมเห็นอ่านในคอมเมนต์เห็นมีคนบอกว่าเป็นบ้านแม่นาค <laughs> เออคล้ายๆอยู่คือมีท่าเรือมาจอดอยู่มันไม่ใช่บ้านแม่นาคมันเป็นบ้านคนติดเกาะ อุ้ยเรือลำนู้น ยัดเข้ ลำใหญ่ด้วยนะนั่นดูดิแต่มีอะไรมีอะไรด้วยวะนั่นนั่นน่ะอยู่ตรงกลางตรงนั้นด้วย เฮ้ยเกาะนั้นเป็นเป้าหมายต่อไปแน่นอนเดี๋ยวรอก่อนรอเกาะนี้ก่อน เกาะนี้พอดีว่าเห็นซากเรือลำใหญ่ตรงนี้ครับเอ๊ะ เกาะเดิมกูหรือเปล่าเนี่ย เกาะเดิมผมหรือเปล่า <laughs> คุ้นคุ้นนะ คุ้นหน้าคุ้นตาเหลือเกินเหมือนเจอเพื่อนเก่า อืมผมว่าใช่ ใช่แน่ๆเลย เกาะเก่า <laughs> เกาะเก่าแน่ๆเลยโอ้ย ไอ้จอด เพราะรักจึงแคร์เพราะแคร์จึงมาหาอุ้ยแถมเป็นไอ้จอดแบบไอ้นั่นด้วยเป็นจมูกเขาเรียกว่าเป็นฉลามอะไรนะ เป็นฉลามหัวค้อนเออไอตัวเนี้ย ยัดเข้พันไม้วะครับพันที่น่าจะตีแรงขึ้นแถมว่ายเร็วด้วยเนี่ยผมรู้สึก มันว่ายเร็วขึ้นนะ มันว่ายเร็วขึ้นนะมันว่ายเร็วขึ้น เออแต่ว่ามาเกาะเก่าก็ดีเหมือนกันครับเราจะได้มาหาก้อนหินแล้วก็ไอเรือลำเก่าตรงนั้นน่ะมันมียางด้วยเป็นยางเส้น เราจะเอายางเส้นเนี่ยไปครับนี่ต่อแพเรือเพิ่มอีกหนึ่งอันเลยละกัน นั่นไงก้อนหินหนึ่งก้อนเย้ หนึ่งก้อนแล้วเย้ หนึ่งสองเออหวังว่าเกาะนี้มันคงไม่ได้มีแค่ห้าก้อนใช่ไหม สาม เมื่อกี้สี่ตรงนี้สี่ห้าเอ้ยอย่ามาแค่ห้านะ นี่ไงร่องรอยของการตัดชัดเจนว่าเป็นเกาะเก่านั่นไงครับหนึ่งก้อน ครบแล้ววะเย้แต่ขาดผ้า ชี้หายแล้ว ลืมเอามา อ๋อไม่นี่ว่าอุ๊ยวันที่เจ็ดแล้ว มันไม่ต้องใช้ผ้านะครับโอเคเราตรงนี้เรา save ได้ save ได้ save ได้งั้นเดี๋ยวเราตัดไม้แล้วกันนะตอนนี้เราต้องฟาร์มไม้ไปด้วยนี่ เก็บไม้ไว้เป็นทรัพยากรที่เราหาจากที่เกาะนู้นได้อย่างยากลำบากเหลือเกินเกาะแถวบ้านแล้วเนี่ยเออคือจริงๆมันก็หาง่ายแหละแต่ว่ามันต้องทำลายเกาะบ้านเราคือต้องตัดไม้ซะเหี้ยนเลยครับซึ่งแบบว่าต้นไม้เกาะเรามันก็น้อยๆอยู่แล้ว ตัดเพิ่มอีกก็ลำบากใจครับสองสามสี่ช่องพอไหมเนี่ยช่องเต็มแล้วครับเนี่ยดูดียังเหลือไม้เยอะเลยให้ตัดอ่ะนั่นน่ะ โอ้โหไม้เยอะมาก งั้นเอาแค่นี้ก่อนละกันตรงนี้ก็มีครับดูดิ แถมมีเชือกด้วย อ่ายังไงก่อนดี มีก้อนหินด้วยไม้แพลงเอ้ยไม้แพลงมีอยู่สอง แล้วลืมพาค้อนมาครับเออกูบอกว่ากูไม่ได้สร้างบ้านแต่แบบจะสร้างแพเรือครับลืมนึกไปเลยก็เลยไม่ได้พาค้อนมา แต่ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไปหอกยอมทิ้งอาวุธเพื่อไปฟาร์มไอ้นั่นก่อน ไม้แพลง ผมจะมาติดแพเรือด้านบนแพเรือด้วย ไอ้เกาะนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแวะแบบรวดเร็วนะก็คือผมจะแวะตรงนั้นแล้วก็เอ่อทำการเอายางเส้นเนี่ยมาครับเป็นแพนะครับเป็นแพเรือเสร็จแล้วก็ไปเกาะต่อไปเลย อุ้ยเชือกเต็มเหรอ อ๋อช่องเต็มไม้ทิ้งไปก่อนแล้วกันสักช่องหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ โอเค ครับเชือกโอเคเรียบร้อยไป เราจะรีบไปเลยครับเกาะนี้มันเกาะเดิมๆ ฉันไม่สนใจหรอกนะเออไหนๆก็ไหนๆแล้วมาเดี๋ยวครับเอ่อไอ้นั่นเลยละกันที่ซ่อสมอเรือใช้อะไรบ้างนะ ใช้หกไม้โอ้ยเชือกสี่เลยอะ เพิ่งเห็น เย็ดเปียด ใช้สี่เลยครับ โอ้ย ฆ่ากันชัดๆเชือกสี่บนเกาะผมโดยรวมเนี่ยรวมทั้งหมดรวมทั้งบนเกาะเลยนะมันอาจจะมียังไม่ถึงซะด้วยซ้ำ โอ้ย ที่ทอดสมอเรือผมบอกเลยว่าครับทีนี่แห้ง แห้งแบบตายเลยแบบกูตายยังเครียด งั้นไปเกาะอื่นก็ได้เกาะด้านหน้าแล้วก็เป็นเกาะใหญ่ด้วยเอออ่ะเป้าหมายต่อไปเราพอดี ไปเลยขึ้นเรือก่อนแม่งเรือก็แล่นเร็วซะเกินแกจะหนีฉันไปไหน เฮ้ยรีบหนีเลยเนี่ย ไม่มีที่ทอดสมอเรือตรงนี้ด้วยครับเรือเราจะแล่นไปไปไหนวะเนี่ย อุ้ยข้างบนก็มียางเส้นข้างล่างก็มียางเส้นตรงเนี้ย มียางเส้นด้วยผมจำได้ นั่นแน่ ผมตัดทิ้งไว้อยู่ งั้นอ่ะเอาเรือมาติดไว้ตรงนี้ก่อน อุ้ยเรือก่อน <laughs> อุ้ยวันนี้ลมแรงเออ ชิบหายแล้วกลัวออกมาได้ไหมเนี่ย เอ้ยเสียง คงไม่ใช่แบบที่ฉันคิดใช่ไหมบีหนึ่ง ฉันออกไม่ได้อ่ะ คงไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดใช่ไหม บีหนึ่ง อย่ามานะบีหนึ่งกูขอข้ามก่อน ไอ้จอร์ดไอ้จอร์ด ไอ้จอร์ดเสียง <laughs> โอ้ยโอ้ยเสียงโคตรใกล้ ใจเย็นก่อนไอ้น้องให้พี่ครับอย่าสะดุดแอล ตัดเชือกแป๊บ นี่เนี่ย แล้วก็เอาเรือมาครับกูจะลากขึ้นยังไงล่ะเนี่ยเรือ เฮ้ย โอ้โหลำบากแล้วไงครับเออ มันติดด้านใต้แล้วและไอ้จอร์ดก็ รู้สึกว่า <laughs> ตัวใหม่ด้วยนะจอร์ดบอกถึงคิวฉันแล้วสินะ ช่างมันเป็นไรมาดิ อยากเด็กนี่เหรอมาเลยเปล่ากูรอเล่นเออเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอข้าไปรวดเร็วข้าไม่ได้ครับ hammer นั่นไงเออ เจริญเจริญนะโยม เจริญเจริญ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ดูในเรือก่อนเผื่อว่าเผื่อลืมอะไรไปบ้าง เจริญเจริญเราคาบค้อนก็ได้นะเออเราคาบค้อนเองก็ได้ครับนี่ไงคาบได้ จัดไป เย่ เอาค้อนมาเลย ใช้หินไปด้วยรู้สึกใช้หินไปอ่าสองก้อนเดี๋ยวค่อยไปหาเพิ่มไม่เป็นไรได้อยู่นี่แน่เอาค้อนแบบกระลัวกระลัวมานี่แหละ แล้วก็รู้สึกใช้เชือกด้วยใช่ไหม <laughs> เอ้ย ต้องกลับไปเกาะก่อนไปฟาร์มเชือกเพิ่ม แม่งกูสวยอย่างนี้เนี่ยเล่นยังไงให้มันสวยได้อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าตัวเองเล่นแล้วสวยเนี่ย สุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลย หวังว่าด้านบนนี่คงยังมีเชือกอีกสักเส้นหนึ่งนะแบบว่าเก็บใบยูคาใบกัญชาให้ครบแบบเชือกหนึ่งเส้น หวังว่าแล้วนี่ไงสอง แล้วก็ให้อีกสองเส้น เฮ้ยนี่ แล้วก็อีกเส้นเดียว ฉันก็จะได้เรือหนึ่งฝันแล้วโอ้ขนาดนั้นเลย เรือแบบมีแพสองแง่งสองแง่งเฮ้ยนี่ครบแล้วเย้ โอ้ my god ฝนตกหวังว่าพายุคงไม่มาใช่ไหมเพราะว่าถ้าพายุเข้านี่เอ้ย ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด ชิบหาย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะรีบๆอ่าต่อแพเรือ อ่าติด ติดไม่ได้ติดฝั่งนู้นได้โอเค รีบไปดีกว่า หุบไปเรือก่อน หุบไปเรือก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้กูไม่ได้หุบอันนี้กูกลาง ออกมาก่อนเร็วเข้าเสียวมากเสียวตีน สุดเสียวตีน <laughs> โอ้ยเรือไปไหนวะเนี่ยโอ้ เราขับได้อันเดียว ไม่เป็นไรงั้นกลับงั้นไปอีกเกาะหนึ่งก่อน พอดีตอนนี้คลื่นมันแรงเดี๋ยวมันจะเดินทางไปเกาะนู้นลำบากดูดิ เหมือนเรือจะคว่ำ รีบไปเลยนะครับ โอ้ รู้สึกว่าเรือไม่ค่อยเสถียรเลยนะครับแน่สิมึงดูฝนฟ้าอากาศ แน่ฝนตกซะอย่างกะเทพเจ้าลงโทษ โอ้โหหลอดน้ำก็ลดไปเยอะเลยด้วยโอ้ย ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงดูเรือ โคตรอนาถ โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงติดแพก่อน เอาเอาแพมาติดก่อนหนึ่งอันแล้วเรือมันเอียงขวาไปด้วยเพราะมันไม่ balance ติดก่อนเลยโอเค แล้วก็เลี้ยวซ้ายไป มึงจะเอียงขวาไปทำไมมึงจะไปไหน ไปทางนี้ อ่าแล้วตรงนั้นเป็นเกาะบ้านเรานั่นนะมันจะเห็นชัดเลยก็คือมีเสาตั้งอยู่แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยเป็นบ้านไอ้เกาะนี้เนี่ยผมว่ามันมีซากเรือเยอะดีนะนั่นน่ะดูดีตั้งสามลำครับที่ว่าแบบเห็นเห็นเลยนะ มีตั้งสามลำครับผมว่ามันต้องมีสักลำหนึ่งที่มันมีถังน้ำมัน เอาดิกูพนันไว้เลยถ้าไม่มีถังสักลำหนึ่งนะกูจะให้เนื้อไอ้จอร์ดเด็กหนึ่งคำเลยชิ้นไหนก็ได้สักส่วนหนึ่งของร่างกาย เกาะนี้ผมว่ามันต้องมีครับอย่างน้อยๆสักถังหนึ่ง หรือไม่ก็สักลำหนึ่งอ่ะบนเรือ ผมกล้า confirm ดูสิ ยั่วยวนขนาดนี้มันต้องมีอยู่แล้วไอ้จอร์ดเมื่อกี้เสียงแหวกว่ายตามมาด้วย จอร์ดบอกเออกูรอเลยนะคำสัญญาของแก <laughs> เออมึงรอต่อไปอุ้ยแถมเรือมันใหญ่ด้วยครับไอ้เรือเนี่ย ลำเนี่ยมันมีกล่องเนี่ยจะมีไม่ต่ำกว่าห้ากล่องนะผมบอกเลยลำเนี่ยกล่องเยอะกล่องเยอะ แต่ว่านะคลื่นแรงจังเลย ลูกกระโปรงเป็ดก็มีตั้งสองแล้วอะดูดิเอ้ยสามด้วยตรงนี้ด้วยหนึ่งโอ้ยเอ้ยสี่เดี๋ยวเดี๋ยว สี่เลยเหรอเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยลูกปกเป็ด มีสี่ครับตรงเนี้ยผมเห็นหนึ่งสองแล้วตรงนี้สามสี่ โอ้ พระเจ้าโจ๊ก งั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแวะลำนี้ก่อน ไหนๆก็เอ่ออยู่น้ำตื้นซะด้วยมันน่าจะไม่ลำบากครับค้นน่าจะไม่ลำบาก อ่ะแล้วก็ขึ้นฝั่งด้วย โอเค ก็หุบไปเรือ ลากเรือขึ้นเดี๋ยวมันลอยไปแถบทะเลเดี๋ยวมันลอยไปโอ้ย น้องปูเฝ้าเยอะเลยนะ เดี๋ยวก่อนเถอะ ขอค้นลำนี้ก่อนนะครับ เอ้ยขึ้นกระโดดเกาะ รถมีลูกกระโปรงเป็ดอีกแล้ว ขายดีเหลือเกินนะไอ้ลูกกระโปรงเป็ดเนี่ยไอ้ช่วงนี้ เอ้ยปีนได้แล้ว นี่แล้วก็ตรงนี้มีหนึ่งกล่อง เอ้ย ไม่เอาแล้วพวกอุปกรณ์เครื่องยนต์เนี่ยต้องการถังกับ duct tape ถังกับ duct tape เท่านั้นที่ทำให้ใจฉันโอ้โห เชือก โอ้ โอ้ my god พระเจ้าโจ๊ก พระเจ้าโจ๊กใส่กูแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับมันมีเรือลำใหญ่อยู่ด้วยไอ้ตรงนี้ฝั่งนู้นก็มีดูดิเรือลำใหญ่ด้วย ฝั่งนู้นแน่ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าหวังได้ หวังได้หวังหวังหวังไว้เลย ควรหวังเลยนะ หวังว่าจะมีโอเคเดี๋ยวเก็บหินมาทำที่ทอดสมอเรือก่อนนะผมรู้สึกว่ามันอยู่ยากกันเนี่ยมันอยู่ยากครับเพราะมันไม่มีที่ทอดสมอเรืออยู่ยากยาก ว้ายเชี่ย วิ่งมาเจอมึงพอดีเลยเนอะ ไอ้หอยหลอดเอ้ยวิ่งดูเรือเล็กมีกล่องไหม ไม่มี โอ้มึงก็ได้แดกกูง่ำเดียวแหละ แค่นั้น เก็บเป็นได้แค่นั้น แล้วก็เดี๋ยวเออต้องหาเชือกอีกสี่เส้นครับบนเกาะนี้เออมันก็มีเชือกเยอะนี่หว่า บนเกาะนี้มีเชือกเยอะครับ เดี๋ยวขอฟาร์มเชือกแป๊บนึงนะแต่แม่งปูเยอะด้วยนะ พร้อมจะเด็ก พร้อมจะเงียบๆเก็บเชือกแป๊บ โอ้ยเชี่ยโอ้ยเผาขนเหลือเกินมึงมาเงียบๆเลยนะ ปูแม่งสาย stealth อะครับ โอ้ยผมไม่อยากเสียขวานไปกับการตีมันแน่เปลือง โอ้โหมันมาเงียบๆแบบเงียบๆเงียบๆเงียบๆด้วยนะ ปู stealth อะครับ ครับเชือกหนึ่ง สองสามสี่โอ้โห เชือกเกลี้ยงเลยดูดิเหลือใบกัญชาสอง เก็บไว้บ้านไม่ไม่ไม่ทิ้งไปเลย รก เอาละจากนั้นก็มาดูครับว่าเอ่อคราฟได้ยังจริงๆมันคนคราฟได้ตั้งแต่สองเส้นแล้วแหละ แต่อันนี้ต้องใช้เชือกเยอะมากคือมันก็เน้นความสมจริงดีนะเพราะว่ามันต้องทอดสมอเรือแล้วก็ต้องใช้เชือกเยอะครับไม่แปลกไม่แปลก เอ่อทอดไม่ได้แฮะ อืม มันต้องเอาไปล่อนทะเลอีกแล้วเหรอ อ่ะ เอาไปกลางลงทะเลก่อนถึงจะทอดเอ่อถึงจะวางได้ ครับทอดได้ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งไปไกลไอ้น้องกูแค่ไปล่อน ล่อนเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่า อย่าทำอย่างนี้ปีนขึ้นเฮ้ย ขึ้นก่อน วางตรงนี้นะ ตรงนี้โอเค นี่แน่คราวนี้ก็เรียบร้อยครับ โอ้ยหิวน้ำด้วยหลอดน้ำวิกฤตแล้วเนี่ยตอนนี้ เดี๋ยวแล่นเรือไปก่อน ไปเลยพุ่งไปแน่เราจะแวะพักที่เกาะนี้แล้วก็ทำ shelter save เลยละกันครับ โอเคทอดสมอเรืออ่า คราวนี้เรือไม่หายแน่นอนนะครับแต่ว่าผมเนี่ยจะชิบหายเพราะหลอดน้ำหมดหลอดแล้ว ต้องดื่มน้ำมะพร้าวเลยเนี่ย โอ้โหมาล่าท้าผีซะด้วย เหมือนมาล่าท้าผีบนเกาะร้างไงครับ โอเคเดี๋ยวตัดต้นปาล์มก่อนสักต้นหนึ่งเพื่อมาทำเป็น shelter ใช้ในการ save นะ มึงอยู่ตรงนั้นไปเลยนะไม่อยากเปลืองขวานไปมากกว่านี้ในการสู้กับมัน เสียของเปล่าๆรัวเผาขอสักซูดหนึ่งก่อน เอ้ยดื่มวันละวันละสองลูกก็พอครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเดี๋ยวจะ ดื่มอีกสองนะอ่ หวังว่าเออมันคงย่อยแล้วนะไอ้โอ้ย มาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วกูไม่ไหวแล้วนี่เลย ไอ้ โอ้ยตายตายไอ้สมิธเรียบร้อย เล่นรอสกุลหลอดเลือดหายไปสามหลอด อุ้ยแย่เนี่ยเพราะว่าเราขาดน้ำซะด้วยครับ แถมเราไม่สามารถทำให้เลือดเจนได้ตอนนี้ วิกฤตแล้วไง วิกฤตแล้วไง ผมว่าเราต้องกลับไปบ้านก่อนสักรอบหนึ่งเพื่อดื่มน้ำให้หรือว่ากินอาหารให้หลอดน้ำให้หลอดเลือดมันเพิ่มขึ้นมาก่อน เพราะว่าประเดี๋ยวนี้เราต้องบู๊อีกแต่ว่าผมว่าจะค้นที่เกาะนี้เอาให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับบ้าน นะ เออเพราะงั้นเดี๋ยวทำที่ save shelter ก่อน นี่ปึ๊บแล้วก็ save เย้ แล้วก็นอนเลยตื่นมากูตายงี้ไม่เอานะไม่เอานะ โอเคก็โอเคก็สำหรับเกม Stranded Deep นะครับเดี๋ยวเอาไว้ part หน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมาค้นที่เรือลำนี้เอาไว้หมดเลยนะบนเกาะนี้แหละนะก็สำหรับ part นี้เนี่ยก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับเอาไว้ต่อ part หน้านะฮะ